สวัสดีครับผมช่องเกษตรธรรมะธรรมชาติครับ วันนี้จะพามาดูทุเรียน ข้างๆบ้านนะครับ ที่ได้ปลูกกันไว้2 ปีกว่าๆครับคบผมกันมานานครับ โดยการเป็นมือใหม่แล้วก็ ความแห้งแล้งของภาคอีสานเราเนี่ยมันก็ทำให้ดูแลยากเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ใช่พืชท้องถิ่นบ้านเราครับอันนี้ก็เป็นทุเรียนพันธุ์หลงลับแลครับ ก็เกิดมาก็ไม่เคยกินหรอกครับไม่เคยได้ชิมพันธุ์นี้แต่ว่าพอไปดูใน YouTube ครับพอได้ความรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติเป็นทุเรียนป่าแถวอุตรดิตถ์นะครับก็ รสชาติหอมหวาน เนื้อเป็นครีมอร่อยครับ กินสุกพอดีจะอร่อยครับ หลงลับแลนะครับ มีชื่อเสียงมากครับก็ไม่เคยชิมก็ได้สั่งมาปลูกนะครับครับ ก็นี่ครับอุ้ยหนูมันขุดรูครับ ดูครับนี่ครับ โคนลอยแล้วครับ หนูอะไรมันขุดรูเนาะทีนี้ <laughs> ขุดโคนทุเรียนผมมาแล้วครับ แล้วก็ หมูสันคิงนะครับประคบประหงมกันมาครับแต่ก่อนก็ทั้งมือใหม่ก็ทั้งเอาฟางมากองไว้ทั้งเอาปุ๋ยขี้วัวอะไรมาหมักไว้ ทั้งแสบทั้งใบไหม้ไปก็ประคบประหงมกันมาครับเคยปลูกต้นหนึ่งแล้วมันไม่รอดนะครับก็เลย สองต้นมาปลูกใส่ครับอันนี้ก็ อะไรแตกมัวตัวเลยครับ <laughs> เดี๋ยวจะเอาออกเลยครับนี่ มันเค็มปุ๋ยไปรอบนึงทั้งไก่กระโดดใส่หักก็มีครับนี่ครับแต่ว่าลงรับแรก็สวยอยู่ครับนี่ครับอาจจะได้เล็มกิ่งออกครับ เพราะกิ่งโตอยู่นะครับ สองกิ่งมันติดกันก็เลยออกครับว่าถ้าลูกมันจะชนกันก็เลยออก กิ่งก็เริ่มใหญ่แล้วครับนี่ครับ2 ปีกว่าๆครับ ก็เห็นก็ปลูกใน คลิปต่างๆมันก็โตมากกว่านี้ครับทุเรียน2 ปี7 เดือน8 เดือนนี่ครับแต่ว่า สำหรับบ้านเรานี่ได้ขนาดนี้ก็ มันไปเรื่อยๆก็ ยังดีกว่าเขาไม่ไปครับก็ อยากให้มันงามเหมือนเขาในคลิป YouTube แถวจันทบุรีแถวชม อะไรครับระยองหรือว่าชุมพรอย่างนี้แต่บ้านเรามันก็ทำมือใหม่ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ก็พูดตรงๆเลยครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็เริ่มดีใจแล้วครับก็ รู้ว่าเขาไปเรื่อยๆอยู่ครับ เขาจะไปช้าแต่ก็ไปเรื่อยๆก็ยังดีใจครับ เผื่อ4-5 ปีมันก็คงจะใหญ่กว่านี้ครับอันนี้2 ปี8 เดือนครับ อยากให้มันโตเร็วกว่านี้แต่พออยากให้โตปุ๊บ เอาปุ๋ย อินทรีย์เรือเคมีอะไรมาใส่เยอะๆไปมันก็ใบไหม้ทุกทีเลยครับ ไม่รู้เป็นอะไรหรือว่ามันอากาศมันร้อนหรือเปล่าครับ ก็ ค่อยประคบประหงมกันไปครับนี่ครับ ต้นนู้นก็งามอยู่ครับนี่แต่ว่าต้นนี้ก็เดสมอลเล่เลยครับ สังเกตเอาต้นแก่ๆมาปลูกประสบการณ์ไม่มีลองดูต้นละ300 กว่าบาทนะครับตายจ้อยครับ นี่ครับก็เริ่มตั้งตัวขึ้นครับ ไปช้าบ้างไปเร็วบ้างครับนี่ครับ แต่เขาก็ไปเรื่อยๆนะครับสังเกตได้ก็เริ่ม จียอดอันนี้ ปลายเดือนเมษาครับอันนี้วันที่21 21 22 เมษาเลยครับเนี่ย ก็ประมาณนี้ก็ร้อนสุดๆเลยครับช่วงนี้ก็40 องศา41 องศา ร้อนแห้งด้วยก็คืออยู่ได้เพราะ มีหัวน้ำเลยครับต้นละ2 หัวนี้ครับ2 หัวบ้าง3 หัวบ้างครับ ครับกิ่งกระเทยนี่ก็สูงไปประมาณ3 เมตรแล้วครับนี่ น่าจะได้3 เมตรแล้วครับก็ ภูมิใจอยู่ครับ ก็มันไม่โตเท่าเขาหรอกครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าเขาโตไปเรื่อยๆนะครับประคบประหงมกันไปเรื่อยครับนี่ครับ ผ่านการเค็มปุ๋ยผ่านการขาดน้ำอะไรก็ ศึกษาเรียนรู้กันไปครับ ใช้ความพยายามเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนแล้วครับแล้วก็ชอบปลูกต้นไม้ การที่เราชอบปลูกต้นไม้นะครับ มันทำให้เราว่ารู้ไม่รู้คือว่ามันเป็นการลงทุนเพราะว่า เราทำเพราะเราใจรักแล้วก็ทำเพื่อว่าเราชอบกินด้วยแล้วก็ชอบ อะไรที่มันเขียวๆต้นไม้สวยงามครับขนาด แค่ต้นมันงามยังไม่เป็นลูกเราก็ยังมีความสุขเลยครับ ก็อยู่กับต้นไม้มีความสุขดีครับมันสงบดีครับ งานอย่างอื่นก็ชอบอยู่ครับแต่ว่าอยู่กับสวนนี่มีความสุขดีครับ มันเป็นความสงบ ดูกิ่งก้านสาขาครับโตไปเรื่อยๆแล้วก็สังเกตทุกต้นนะครับ ก็ตัดแต่งกิ่งไปบ้างครับนี่ครับแต่ก่อนมีกิ่งต่ำๆนี้ครับเห็นไหม กิ่งต่ำๆผมว่า บางคนแม่ก็เอาออกทำไมเผื่อเป็นลูกวะก็ว่ามันอยู่ใกล้โคนน้ำทีนี้เราเปิดหัวน้ำมันจะชนใช่ไหมครับพอมันชนปุ๊บ น้ำมันไม่กระจายออกมาข้างนอกครับ ทีนี้มันก็น้ำบางที่ก็ชุ่มบางที่ก็แห้งครับก็ต้องแก้ไขอย่างนี้ครับเอาออก ปุ๊บมันก็สูงขึ้นไปเรื่อยครับนี่ครับพาดู นี่ก็พาดู ต้นทุเรียนข้างบ้านนะครับ อันนี้ นี่ครับน้ำดำครับ ก็เขาบอกว่าติดลูกง่ายนะครับกำลังเป็นกระแสแล้วครับ โลละ400-500ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันเลยนะครับญาติที่จังหวัดตราดแกก็ปลูกไว้เหมือนกันครับ แต่ว่าวัวก็โตช้ากว่าหมอนนิดนึงนะครับแต่ว่าเหมือนเป็นต้นไม้ที่ ไม่ค่อยเค็มปุ๋ยไม่อะไรนะครับก็เค็มบ้างนะครับแต่ว่าก็ทนทานอยู่ครับ ทนทานก็โตไปเรื่อยๆอยู่ครับไม่โตเร็วมากไปเรื่อยๆครับนี่อันนี้เค็มไปนึงเห็นไหม พอเอาปุ๋ยมาใส่มากๆก็ใบไหม้เลยครับนี่แต่ก็เริ่มฟื้นๆอยู่แตกยอดมาใหม่อยู่ ดูแตกแหนงเต็มขนาดตัดกิ่งออกก็แตกแหนง ก็ปลูกเผื่อไว้ ประสบการณ์ไม่มีก็เลยปลูกถี่กันไหมครับนี่แค่ 4-5 เมตรหนึ่งแต่ก็ให้เขาออกไปด้านข้างมีที่ว่างเยอะอยู่ครับเพราะว่า ก็ถ้าเผื่อต้นนี้ตายก็เหลือต้นหนึ่งก็ยังดี เอาปลูกไป100 กว่าต้นนี้ให้มันรอดสัก80 หรือ 100 ต้นนี้ก็ดีใจแล้วครับนี่ครับ ก็ปลูกแซมไปเรื่อย ในช่วงนี้ก็ พยายามประคบประหงมไม่ผ่านแล้งครับก็ไม่ค่อยกล้าใส่ปุ๋ยอะไรครับ ว่ามันร้อนมากร้อนสุดๆเลยบ้านเราครับอันนี้ยังไม่ร้อนนะครับประมาณ เที่ยงหรือบ่าย 1บ่าย 2รู้สุดๆเลยครับ ก็ทำได้แค่รดน้ำเลยครับรดได้ชุ่มไว้ไหม ต้นนี้ 3-4 หัวเลยครับนี่น้ำ หัวน้ำก็คือแบบเบี่ยงนะครับ พอรดได้ชุ่มครับดินชุ่มเลยไหม นะครับก็ต้นนี้ก็วัด เอาเวอร์เนียมาวัดเมื่อเช้าลำต้นก็ได้ประมาณโอ้เยอะแล้วครับ7 เซนแล้วครับเส้นผ่าศูนย์กลาง ก็เยอะแล้วครับกิ่งก็เริ่มโตขึ้นนะครับผมก็เล็มกิ่งออก เยอะเพราะว่าเผื่อได้ทำบ้านอะไรทำอะไรตรงนี้ก็ไม่อยากให้กิ่งเขาเข้ามา อะไรให้ขึ้นสูงครับ ก็เลยเล็มกิ่งก็เริ่มโตขึ้นแล้วกิ่งก็เริ่มสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ใบก็ยังไม่ใหญ่มากนะครับก็เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับเพราะว่า เคยช่วงหนาวกับช่วงร้อนนี่ใส่ปุ๋ยเยอะกลัวมันไหม้ครับก็เลย เบาๆครับก็ลดแต่น้ำครับช่วงนี้ มันร้อนสุดจริงๆบ้านเรานี่ครับ ครับมูซังคิงโตเร็วมากต้นนี้ครับนี่ ก็ เคยทำไว้ก็กองปุ๋ยหมักแห่งชาติแล้วครับตัวนี้ครับ ก็แต่ก่อนก็เอาใบไม้อะไรมาใส่ ก็เป็นกองปุ๋ยหมักว่าจะเป็นเชื้อราตายครับกับโตใหญ่ครับดูครับต้นใหญ่นะครับตัวนี้ภูมิใจมากตัวนี้ครับ ก็กิ่งนี้ก็ได้ประมาณ4 เซนแล้วครับวัดเมื่อเช้านะครับ ก็จะได้ประมาณนิ้วครึ่งแล้วครับก็จะรอดูว่า กิ่งจะใหญ่เท่าไหร่ถึงใบลูกได้ครับเพราะว่า ถ้าปีหน้าเท่าแขนเลยนะครับก็น่าจะมีสิทธิ์ลุ้น ห้อยลูกได้ครับถ้ามันติดลูกนะครับเพราะว่ามูซันคิงติดดอกยากเลยครับ เราก็มือใหม่ซะด้วยครับก็ จะพยายามศึกษาหาความรู้ดูครับดูก็สูงไปตัดกิ่งยากแล้วครับต้องเอาเก้าอี้มาตัดมันสูง <laughs> ไปก็ ยื่นมือไม่ถึงก็ประมาณ3 เมตรกว่าแล้วครับต้นนี้ครับ แต่ว่าใบเล็กนิดนึงครับแต่ว่าใบเยอะมากมูซันคิงดู กิ่งนี้ใช่ไหมครับ2 ปี 8 เดือนนะครับ กิ่งเยอะมาก ก็ผมจะเล็มช่วงนี้ออกให้มันโล่งครับเราออกไม่โล่งใช่ไหมเราออกไม่โล่งปุ๊บให้มันไปพุ่มอยู่ปลายๆนะครับเขาก็จะยืดกิ่งไปเรื่อยครับเขายืดไปเรื่อยเห็นไหมครับ ก็มีลุ้นเลยครับปีหน้าครับติดลูกกันเด้อครับสาธุเลยละครับ นะครับดูรากครับรากใหญ่มาก นี่ครับภูมิใจที่สุดเลยครับ ตัวนี้ครับเงินหมื่นก็ไม่แลกนะครับตัวนี้ <laughs> ดูแลยากดูแลประคบประหงมกันมานาน ภูมิใจมูซันคิงทุเรียนมาเลเซียครับ ว่ากินสุก สุก สุกมากๆเลยครับสุกหล่นเลยยิ่งดีคนจีนชอบครับแล้วก็ราคาสูงครับ อ๋อไม่เคยกินอีกเหมือนกันแล้วครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าอร่อยก็ทุเรียนส่งออกประเทศจีนด้วยครับก็จะพยายาม ปลูกเป็นผลจะได้ลองชิมครับเพราะว่าจะสั่งซื้อก็ เสียดายตังค์ก็ไม่มีตังค์อะไรแล้วครับ <laughs> นี่ครับหลุมตะแบตัวหนึ่งกันเหมือนกันย้ายมา3 รอบ ปลูกคู่กันแต่ว่าโตไม่ทัน โตไม่ทันอัน มูซันคิงครับแต่ว่าจะเอาออกมันก็โตแล้วครับก็กลัวมันตายก็เอามันอยู่อย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้แล้วครับปล่อยเขาก็ยืดไปเรื่องเขา ครับก็สูงท่วมหัวแล้วกันครับ สูงเร็ว ครับ มาดูครับแต่ว่าเปียนี้ปลูกน้ำดำมาแล้วต้นนึงครับ หมอนครับต้นละ400มาปลูกนะครับก็โตช้านิดนึงครับ แต่ว่าก็เล็มกิ่งออก ไม่โตก็ดี เพราะว่ากิ่งเริ่มอ้วนแล้วครับกิ่งเริ่มอ้วนแล้วเล็มกิ่งออกเยอะครับ แต่งทรงพุ่มไปเรื่อยๆครับ สูงไปเรื่อยครับโตช้าแต่ว่าโตไปเรื่อยก็ดีใจนะครับ ว่าแต่เขาไม่เสียหายไม่กันว่าเป็นการทูบตาย ก็ไม่ค่อยเป็นการทูบกับแปลงนี้ถึงจะโตช้าแต่ว่า ใบเล็กนิดนึงเดี๋ยวหน้าฝนเข้าเดี๋ยวผมจะเริ่มลงปุ๋ย อินทรีย์แล้วก็เคมีแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้เบาๆก่อนมันแรงมาก นะครับน้ำดำครับสไตล์น้ำดำที่ปลูกในอีสาน จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอคูเมืองนะครับก็เป็นสไตล์นี้ ผมมี6-7 ต้นก็มันจะตายทั้งสูงแล้วก็กิ่ง อย่างนี้แหละครับ กิ่งคงทรงพุ่มไม่ค่อยสวยเหมือนนั่นหมอนนะครับ ว่าเขาจะไปประมาณกลางปลาก่อนแล้วค่อยเป็นกระโดงข้างบนครับนี่ครับ กลางปลามันนี่กลางถี่ๆบางทีก็ถี่มากเลยตัดออกแล้วครับ ว่ากิ่งชอบชิงต้นด้วยครับกิ่งใหญ่บางอันถ้าไม่ตัดออกใหญ่ๆนี่ครับกิ่งใหญ่ๆแทบเท่าต้นเลยครับก็เลยตัดออกมันอยู่ต่ำด้วยครับหนามดำครับโอชี ก็ต้นสุดท้ายครับหน้าบ้าน หลังบ้านก็มีเยอะอยู่ครับแต่ว่าให้ดูประมาณนี้ครับ นี่ครับหนามดำกำลังสวยเลย นี่กิ่งซ้อนกันน่าจะได้ออกเลย สูงไป2 เมตรกว่าๆนะครับ เริ่มสวยครับหนามดำโตช้าแต่ว่า มันก็โตแหละครับ <laughs> โตช้าแต่ก็ดีใจครับ ที่กิ่งไงผมดูเขา2 ปีประกวดเขาใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้ได้ประมาณสุดหัวยื่นมือ ก็ได้ประมาณ เกือบ3 เมตร2 เมตร 50 2 เมตร 80นี่นะครับไม่ถึง3 เมตรแล้วครับเกือบ3 เมตรแล้วครับ ก็ไปเรื่อยๆแหละครับ ลำต้นก็ประมาณนี้ครับนี่ครับก็สวยเลยครับโอ้มีแมงกิ้งกือด้วย ก็โตไปเรื่อยครับเอา ได้2 ปี 8 เดือนประมาณนี้ เราก็คิดว่าอีกครึ่งหนึ่งของเขาก็คือ5 ปีอย่างนี้5 ปีก็คงจะใหญ่กว่านี้ครับ ไม่เป็นไรครับนานเท่าไหร่ก็จะรอครับ ว่าแต่ไม่ป่วยตายไม่ป่วยหรือว่าใบชะงักเขาก็ไปเรื่อยๆของเขาอยู่ครับนี่ ยอดกำลังปีๆออกมาครับเดี๋ยวใส่ปุ๋ยเพิ่มได้ครับนี่ มาสิ้นเดือนนี้จะใส่ครับ มันแรงมากเลยหยุดปุ๋ยยังไงครับนี่ครับประคับประคองน้ำไปก่อนครับ เริ่มรัดยอดแล้วครับก็สวยครับน้ำดำนะครับ ถ้าเป็นลูกก็แทบจะเป็นลูกต้นแรกในอำเภอเลยนะครับนี่ครับ มันก็ยากตรงนี้นะครับแต่ว่าใจรักจริงๆนะครับแตกเป็นกระโดงแล้วครับข้างบน ครับที่แรกก็กิ่งข้างมาก่อนครับแผนข้างมาก่อนที่แรกเนี่ยเขาออกแซมดำนะครับเนี่ย ผมว่ามันหน้าบ้านเราใช่ไหมติดถนนดำครับ มันแทบจะเป็นต้นที่ทุเรียนที่ใกล้ถนนดำมากที่สุด ในเขตเส้นนี้บุรีรัมย์พุทธิสงฆ์เลยครับก็เลย ไม่อยากเอากิ่งล่างไว้ครับนี่เผื่อเอาทำโต๊ะนั่งอะไรตรงแถวหน้าบ้านตรงนี้ก็แล้วกิ่งมันจะมาชน มาว่ามาขวางทางนี้ครับก็เลยให้ขึ้นสูงสูงนะครับก็ตัดขึ้นมาจากพื้นนี้เกือบเมตรหนึ่งแล้วครับนะครับ ก็ประมาณนี้ให้ขึ้นสูงมาเลยครับ โอเคครับวันนี้ก็ให้มาดูประมาณนี้ครับว่าทุเรียน เป็นยังไงครับหน้าแล้งหน้าร้อนเดือนเมษายนนี่ครับก็ประคบประหงมไปก่อนนะครับ รดน้ำประคบประหงมไปก่อนครับเบาๆเรื่องปุ๋ย ก็ไปเรื่อยๆครับดีกว่าเขาตายนะครับดีกว่าเขาใบร่วงใบหล่นใบแห้งก็รดน้ำ ก็รดน้ำทุกวันเลยครับข้างบ้านก็คือรดได้รดทุกวันมันไม่แฉะนะครับเพราะว่าแดดมันแรงมากครับเพราะว่ารดน้ำไปทุกวัน ถ้าไปเว้น2เว้น3เหมือนที่อื่นก็ ผมว่าผมเลยลองดูแล้วครับมันไม่ค่อยดีครับใบเฉานิดนึงครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ให้ดูประมาณนี้แล้วครับว่าการรดน้ำการดูแลทุเรียนหน้าแล้งเป็นยังไงครับ ของภาคอีสานนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้ครับ